สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับเราสองคนนะคะ ดิฉันกนกพิชบุญมากค่ะ
ดิฉันสรัญญาศิริรำค่ะ วันนี้เรารับหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ในเรื่องระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง พ.ศ. 2562 นะคะ โดยมีขอบเขตของเนื้อหาดังนี้นะคะ ในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การเก็บรักษาเงิน และเราจะมาพูดถึงเรื่องการเบิกเงินนะคะ การเบิกเงินของส่วนราชการมีหลักการอย่างไร และมีกรณีอะไรบ้างค่ะ การเบิกจ่ายเงินยืมส่วนราชการมีวิธีการปฏิบัติอย่างไร และการเก็บรักษาเงินในด้านการเก็บรักษาเงินมีวิธีการอย่างไรบ้าง ต่อจากนี้ก็คือในเรื่องของความเป็นมาของระเบียบนะคะ ว่าความเป็นมาของระเบียบนี้มีมาอย่างไรคะ
ค่ะสำหรับที่มาของระเบียบนี้นะคะ ระเบียบนี้ก็เรียกว่าระเบียบกระทรวงการคลังนะคะ ว่าด้วยการเบิกจ่ายเงิน การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลังพ.ศ. 2562 นะคะ มีที่มาของระเบียบนี้ก็มาจากพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ. 2561 พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พ.ศ. 2561 นะคะ แล้วก็มีนโยบาย National e-Payment ภาครัฐนะคะ e-Payment Master Plan ในโครงการ e-Payment ภาครัฐนะคะ แล้วก็มีการปรับปรุงระบบ New GFMIS ไทยด้วยค่ะ
ค่ะ และหน่วยงานของรัฐนะคะ อยากทราบว่ามีที่ไหนบ้างที่ต้องปฏิบัติตามระเบียบนี้คะ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะระเบียบฉบับนี้ปัจจุบันใช้กับทุกหน่วยราชการนะคะทุกประเภทเลยนะคะแล้วก็ระเบียบนี้ก็ได้ให้จำกัดความไว้ว่าหน่วยงานของรัฐมีอะไรบ้างแต่ว่าให้พี่บุตรอธิบายให้ฟังดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ หน่วยงานของรัฐนะคะ หมายความว่าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ หน่วยงานของรัฐสภา ศาลยุติธรรม ศาลปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ องค์กรอัยการ องค์การมหาชน ทุนหมุนเวียนที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานอื่นของรัฐตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
แต่ว่าก็จะมีหน่วยงานภาครัฐที่เป็น ประเภทเดียวนะคะที่ว่าใช้ระเบียบนี้ทั้งฉบับเลยก็คือส่วนราชการนั่นเองนะคะแต่ส่วนหน่วยงานของรัฐที่กล่าวมาหลายๆประเภทนั้นนะคะเขาก็จะมาเกี่ยวข้องกับระเบียบการกระทรวงการคลังตอนนี้ตอนที่เขาได้รับจัดสรรเงินงบประมาณนะคะ ส่วนในตอนที่เขาเบิกจ่ายนะคะเขาก็สามารถใช้ระเบียบที่เขากำหนดขึ้นด้วยความที่กฎหมายของเขาเหล่านั้นนะคะได้จัดตั้งแล้วก็ได้ให้อำนาจในการกำหนดระเบียบหรือว่าข้อบังคับได้เองนะคะภายใต้กฎหมายการจัดตั้งของเขาเขาก็จะมีความเป็นอิสระนะคะเสร็จแล้วหน่วยงานของรัฐประเภทอื่นที่เขาเบิกเงินนะคะหรือว่านำเงินออกไปใช้ ไปใช้อยู่ด้านนอกหมายถึงว่าใช้จ่ายตามระเบียบของเขาแล้วอะคะถึงคราวที่ต้องนำเงินส่งคลังหรือว่านำเงินมาฝากคลังเขาก็จะต้องมาเกี่ยวข้องกับระเบียบตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ค่ะไม่ว่าจะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะหน่วยงานที่ต้องใช้ระเบียบนี้แบบทั้งฉบับจริงๆเลยก็คือส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินการเบิกเงินการเก็บรักษาเงินหรือว่าการนำส่งคลังนะคะก็ใช้ระเบียบนี้ทั้งฉบับเลยเฉพาะส่วนราชการค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วมีส่วนราชการไหนบ้างคะที่ต้องปฏิบัติหลักในการเบิกเงินของส่วน ของระเบียบนี้นะคะ
ค่ะสำหรับหลักในการเบิกเงินของส่วนราชการเลยนะคะหลักในการเบิกเงินของส่วนราชการคือเมื่อได้รับจัดสรรเงินงบประมาณมาในก้อนหนึ่งนั้นก็จะไม่สามารถเบิกได้ในคราเดียวนะคะจะต้องปฏิบัติตามหลักของก็มีอยู่2ข้อนะคะก็หลักข้อที่1เลยก็คือหนี้ถึงกำหนดชำระหรือใกล้ถึงกำหนดชำระแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในปีงบประมาณใดให้เบิกจ่ายจากงบประมาณรายจ่ายของปีนั้นนะคะทีนี้เรามาดูกันว่า หนี้ที่ถึงกำหนดชำระน่ะถ้าหากว่าเขารู้แล้วว่าใกล้ถึงกำหนดชำระค่ะเขาจะต้องเบิกจากคลังออกไปเพื่อจ่ายให้กับเจ้าหนี้หรือว่าผู้มีสิทธิ์ได้ค่ะ
ค่ะแล้วเมื่อไหร่คะที่เรียกว่าหนี้ที่ถึงใกล้ ที่ใกล้ถึงกำหนดชำระแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะ
ค่ะหลักง่ายๆเลยนะคะที่เราจะรู้ว่าเอ๊ะหนี้เนี่ยถึงกำหนดชำระแล้วก็คือดูที่ใบแจ้งหนี้ค่ะก็จะมีใบแจ้งหนี้คือเป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะเป็นค่าใช้จ่ายของสำนักงานของเรานะคะอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะแล้วก็ค่าสาธารณูปโภคต่างๆนะคะ เราก็จะเห็นว่าต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้เป็นใครเท่าไหร่นะคะแต่หลายๆกรณีก็อาจจะไม่มีใบแจ้งหนี้ก็ได้นะคะอย่างเช่นเป็นเรื่องของงานที่ทำเป็นสัญญานะคะอย่างสัญญาการจัดซื้อจัดจ้างมันไม่ได้มีกำหนดนะคะว่าจะต้องชำระหนี้เมื่อไหร่แต่มันมีกำหนดว่าต้องส่งมอบงานเมื่อไหร่นะคะก็แล้วเสร็จกรรมการตรวจรับมีการตรวจรับตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้างพอมีการตรวจรับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะมี ถึงกำหนดชำระนะคะส่วนราชการเราก็จะรู้แล้วเมื่อมีการตรวจรับนะคะระเบียบนี้ก็ได้กำหนดไว้ว่าอย่างช้าต้องไม่เกิน5วันทำการนะคะแต่ว่า5วันทำการนี้นับแต่วัน ที่ตรวจรับสินทรัพย์ถูกต้อง
ค่ะ
ด้วยนะคะ
ค่ะนอกจากหนี้ต้องชำระในปีนั้นแล้วอะค่ะน้ององุ่นคะมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็คืออย่างที่เราจะได้รู้อีกทีนึงว่าหนี้ที่ถึงกำหนดชำระก็จะเป็นอย่างสัญญาการยืมเงินนะคะสัญญาการยืมเงินนะคะก็คือว่า ข้อเท็จจริงอ่ะเวลาเราทำสัญญาการยืมเงินเราจะรู้ว่าเขายืมเงินไปทำอะไรเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกองคลังหรือว่าเจ้าหน้าที่การเงินก็จะเบิกเงินให้ตามที่เขาแจ้งกำหนดมาให้เรา รู้ค่ะก็เราก็เบิกตามที่กำหนดในสัญญายืมเงินนะคะ
ค่ะในทางปฏิบัติจริงๆมันก็จะมีเหตุจำเป็นนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถเบิกจ่ายในปีงบประมาณรายจ่ายของปีนั้นได้ทันเรามีวิธี อย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็คือว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในปีงบประมาณใด ก็ให้เบิกจ่ายจากปีเงินงบประมาณปีนั้นนะคะถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายของปีนั้นนะคะแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆแล้วมันก็ต้องมีเหตุจำเป็นใช่ไหมคะที่ไม่สามารถเบิกจ่ายจากเงินงบประมาณปีนั้นได้ทันนะคะก็มีอยู่4กรณีที่เราจะเห็นได้บ่อยๆที่เกิดขึ้นนะคะกรณีที่1ก็คือว่ากรณีการกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีนะคะค่าใช้จ่ายค้างจ่ายข้ามปีนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ถือว่าเป็นรายจ่ายเมื่อได้รับใบแจ้งหนี้ เมื่อได้รับแจ้งให้ชำระหนี้นะคะแล้วก็เป็นเงินยืมคาบเกี่ยวนะคะ ก็จะมีอยู่4กรณีด้วยกันค่ะ
ค่ะ จากที่ทราบว่ามีรายจ่ายมีการเบิกจ่ายไม่ทันนะคะ กรณีที่หนึ่งคือการเงิน การเงินมีลักษณะอย่างไรคะ
เรามาดูกันว่าเงินกันนะที่เราจะเรียกกันว่าเงินกันนะคะ
ค่ะค่ะ
หลักของเงินกันวันนี้ก็ได้เปลี่ยนไปแปลงไปนะคะก็คือว่าเราจะการเงินงบประมาณไว้ใช้ในปีถัดไปได้ก็ต้องมีการก่อหนี้ผูกพันใช่ไหมคะหรือว่า ในกรณีของส่วนราชการหรือหน่วยรับงบประมาณได้ก่อหนี้ผูกพันเอาไว้แล้วเบิกจ่ายไม่ทัน ในปีที่ได้รับจัดสรรงบประมาณนะคะตัวอย่างเช่น ปีนี้ปีอะไรคะปี64เนาะพี่บุตรเนาะปีนี้ปี64แต่ว่าพอสิ้นปีเราเบิกจ่ายไม่ทันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เรา ต้องมีการก่อหนี้ผูกพันด้วยนะเราถึงจะทำการกันเงินได้นะคะ เราถึงจะกันเงินไว้เบิกเหลื่อมปีได้นะคะทั้งนี้ ทีนี้การกันเงินมันก็คือเป็นการกันเงินในปีปัจจุบันเอาไว้ใช้ต่อในปีงบประมาณถัดไปค่ะเราก็เลยเก็บเงินนี้เอาไว้ใช้ได้ต่อไปนะคะแต่กฎหมายวิธีการงบประมาณเขาบอกไว้ว่านะคะเก็บไว้ใช้ได้แต่ไม่เกิน6เดือนนะคะก็คือว่าขอกันเงินได้ในระยะเวลาไม่เกิน6เดือนแต่ถ้าหากว่าภายใน6เดือนนะคะเรา เบิกจ่ายไม่ทันอีกทำไงคะ
ขอขยาย
ต้อง อ๋อค่ะต้องขอขยายไปที่ กระทรวงการคลังนะคะขอขยายได้อีก6เดือนค่ะก็รวมเป็นขอการเงินได้6เดือนแล้วก็ขอขยายได้อีก6เดือนนะคะก็เป็น12เดือน1ปีพอดีค่ะ ก็คือ เป็นไปตามกฎหมายวิธีการงบประมาณ
ค่ะ
ฉบับใหม่นะคะ
ค่ะ ในส่วนของเงินกันนะคะ ก็คือการ ใช้เงินผูกพันไม่ทันและขอขยายไปอีก 6 เดือนนะคะ ส่วนในกรณีที่2นะคะ ค่าใช้จ่ายค้างเบิกข้ามปี กรณีนี้มีวิธีการดำเนินการอย่างไรคะ
ค่ะค่าใช้จ่ายค้างเบิกข้ามปีนะคะก็จะต่างกันจากเงินกันเมื่อกี้เลยนะคะแต่ว่า ค้างเบิกข้ามปีเป็นเรื่องของที่ปีปัจจุบันเราเกิดค่าใช้จ่ายของปีเก่าที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่เงินของปีเก่าไม่ได้ตามมาด้วยนะคะแต่เงินของปีนั้นโดนพับไปแล้วเงินงบประมาณปีนั้นโดนพับไปแล้วค่ะแต่เราจะจ่ายเงินจากปีปัจจุบันได้ตามวิธีปฏิบัติที่กระทรวงการคลังกำหนดนะคะอย่างเช่นนะคะต้องมีการกลับไปรับรองยอดนะคะ รับรองยอดเงินค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในปีนั้นแล้วถึงจะนำมาเบิกจากเงินปีปัจจุบันได้ให้กับผู้เป็นเจ้าหนี้หรือว่าผู้มีสิทธิ์รับเงินต่อไปได้วิธีนี้ก็จะยุ่งนิดนึงนะคะถ้าหากเกิดขึ้นก็จะยุ่งนิดนึงค่ะค่ะ
ค่ะในกรณีที่2คือค่าใช้จ่ายค้างเบิกข้ามปีนะคะส่วนกรณีที่3ค่าใช้จ่ายให้ที่ให้ถือว่าเป็นรายจ่ายเมื่อได้รับแจ้งให้ชำระหนี้ กรณีเช่นนี้คือ มีอย่างไรบ้างคะ
กรณีนี้นะคะเป็นค่าใช้จ่ายที่ถือว่าให้เป็นรายจ่ายเมื่อได้รับแจ้งให้ชำระหนี้นะคะกรณีนี้ก็จะคล้ายๆกับกรณีที่เป็นค่าใช้จ่ายค้างจ่ายค้างเบิกข้ามปีนะคะแต่ว่ามีความต่างกันที่ว่าจริงๆแล้วที่ ปีที่เกิดค่าใช้จ่ายน่ะเราอยากจะจ่ายเจ้าหนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเจ้าหนี้ยังไม่ส่งใบแจ้งหนี้มาให้เรานะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรายการที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีนะคะแล้วก็กระทรวงการคลังก็กำหนดว่าถ้าเขาไม่แจ้งหนี้มาภายในเดือนนั้นแล้วแจ้งมาในปีงบประมาณใหม่หรือว่าปีงบประมาณถัดไปนะคะก็ถือว่าเราเพิ่งได้รับให้ไปชำระหนี้นะคะอย่างเช่น ค่าสาธารณูปโภคนะคะที่เราเห็นบ่อยๆค่าน้ำค่าไฟที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาเดือนกันยานะคะอย่างเช่นว่าการไฟฟ้าอย่างเงี้ยแจ้งใบแจ้งหนี้มาในเดือนตุลาคมใช่ไหมคะเราก็ถือว่าเราเพิ่งได้รับแจ้งหนี้ให้ไปชำระหนี้นะคะเราก็เบิกจ่ายจากปีงบประมาณไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้ได้เลยทั้งที่ที่จริงแล้วเป็นค่าใช้จ่ายของปีเก่าเนาะแต่ว่า ก็ถือว่ามาเบิกในปีปัจจุบันนะคะก็เป็นไปตามแต่เราต้องปฏิบัติตามกฎหมายของกระทรวงการคลังนะคะ
ค่ะ ถัดไปนะคะกรณีที่4นะคะเป็นกรณีที่เรื่องเกี่ยวกับเงินยืมคาบเกี่ยวเรื่องนี้เราต้องดำเนินการอย่างไรให้ถูกต้องตามระเบียบคะ
ค่ะ ค่ะ ลักษณะของเงินยืมคาบเกี่ยว
ค่ะ
ก็คือว่าต้องเป็น อย่างเช่น ง่ายๆเลยนะคะลักษณะเงินยืมคาบเกี่ยวปีงบประมาณที่เราเห็นบ่อยๆเลยโครงการจัดอบรมใช่ไหมคะที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีอย่างเช่นของเดือนกันยาคาบเกี่ยวไปถึงเดือนตุลานะคะหลักในการเบิกเลยนะคะ ต้องเป็นแบบว่าเป็นค่าใช้จ่ายกรณีที่คือเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการนะคะ ระยะเวลาเดินทางในการจัดนะคะก็ต้องเป็นระยะ เวลาเดินทางระยะเวลาการจัดอบรมก็ต้องเป็นระยะที่ต่อเนื่องติดต่อกันนะคะถ้าหากว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการนะคะเราก็สามารถ ยืมคาบเกี่ยวได้ไม่เกิน90วันนะคะ แล้วก็นับแต่วันที่1ตุลาคมนะคะส่วนการจัดโครงการนะคะที่ไม่เกี่ยวกับการเดินทางเลยนะคะก็จะยืมคาบเกี่ยวได้ไม่เกิน30วันนะคะ ก็นับตั้งแต่1ตุลาคมเช่นกันค่ะ
นอกจากนี้แล้วค่ะอยากทราบวิธีการขอเบิกเงินของส่วนราชการนะคะในกรณีที่ซื้อจ้างเช่าของส่วนราชการที่ต้องไปดำเนินการตามระเบียบ การจัดซื้อจัดจ้างเราต้องทำตามยังไงคะ
ค่ะต่อมาเรามาดูเนาะวิธีการขอเบิกเงินของส่วนราชการกรณีซื้อจ้างเช่านะคะก็จะมีอยู่2กรณีในการที่เราต้องจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบของพัสดุนะคะกรณีที่1เรามาดูกันกรณีที่มีใบสั่งซื้อใบสั่งจ้างนะคะแล้วก็มีวงเงินตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปนะคะเราจะต้อง จองเงินงบประมาณนะคะในระบบ GFMIS นะคะเพื่อจ่ายตรงให้กับเจ้าหนี้หรือว่าผู้มีสิทธิ์รับเงินนะคะต่อไปเป็นกรณีที่2กรณีที่ไม่มีใบสั่งซื้อใบสั่งจ้าง หรือว่าสัญญาวงเงินไม่เกิน 5,000 บาทนะคะ ส่วนราชการนะคะไม่ต้องจัดทำใบสั่งซื้อสั่งจ้างในระบบ GFMIS นะคะโดยจะจ่ายตรงหรือว่าจ่ายเข้าส่วนราชการเพื่อจ่ายให้กับเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์ได้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะในส่วนการขอเบิกเงินของส่วนราชการนะคะในกรณีที่ไม่ใช่ซื้อจ้างเช่าเราจะจ่ายเงินให้เข้าบัญชีกับเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินของส่วนราชการโดยตรงเช่นอะไรบ้างคะ
ก็คือว่าในกรณีที่ขอเบิกเงินของส่วนราชการที่ไม่ใช่การซื้อจ้างเช่าใช่ไหมคะเราก็ให้จ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้ผู้มีสิทธิ์หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินโดยตรงแต่ว่ายกเว้น
ค่ะ
ค่าไฟฟ้าใช่ไหมค่าไฟฟ้าค่าประปาค่าบริการสื่อสารโทรคมนาคมที่ส่วนราชการได้รับเงินสมทบด้วยนะคะแล้วก็เงินสวัสดิการค่าตอบแทนหรือกรณีอื่นใดที่กระทรวงการคลังให้ส่วนราชการ จ่ายผ่านระบบ e-payment หรือว่า KTB Corporate Online นะคะ
ค่ะนอกจากนี้แล้วการเบิกจ่ายเงินยืมส่วนราชการต้องดำเนินการตามระเบียบอย่างไรบ้างคะ
ต่อไปเรามาถึงเรื่องเงินยืมแล้วเนาะว่าเราจะเบิกจ่ายยังไงก็คือว่าการเบิกจ่ายเงินยืมเลยหลักของมันก็คือว่าต้องมีการทำสัญญายืมเงินนะคะสัญญายืมเงินนี้จะต้องเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลังนะคะกระทรวงการคลังกำหนดแล้วก็รับรองว่าจะปฏิบัติตามระเบียบหรือข้อบังคับของทางราชการและผู้มีอำนาจอนุมัติด้วยนะคะแล้วก็สัญญายืมเงินต้องทำ2ฉบับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฉบับแรกนะคะเก็บไว้กับผู้ยืมเงินนะคะเก็บไว้ให้กับผู้ยืมเงินแล้วก็อีกหนึ่งฉบับก็คือส่วนราชการเก็บไว้นะคะเงื่อนไขของการยืมเงินนะคะจะยืมได้ก็ต่อเมื่อ ให้ยืมเฉพาะเท่าที่จำเป็นนะคะแล้วก็ ห้ามให้ยืมครั้งใหม่หากว่ายังไม่ล้างครั้งเก่านะคะแล้วก็การจ่ายเงินยืมเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชอาณาจักรนะคะ ให้ยืมได้ไม่เกิน90วันนะคะเว้นแต่ว่าได้ทำข้อตกลงกับกระทรวงการคลังค่ะ
ค่ะนอกจากการทำสัญญายืมเงินแล้วเราจะต้องมีระยะเวลาในการล้างเงินยืม ตรงนี้เราจะมีวิธีการล้างสัญญายืมเงินยังไงคะ
ค่ะหลังจากที่ยืมไปแล้วเนาะก็ต้องมีการล้างสัญญายืมเงินนะคะหลักง่ายๆเลยเราจะจำไว้เลยทุกกรณีเลยที่ไม่ใช่การเดินทางไปราชการสัญญายืมเงินผู้ที่ยืมเงินไปเนี่ยจะต้องล้างเงินยืมนะคะภายในระยะเวลา30วันนะคะนับแต่วันที่ได้รับเงินค่ะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีเดินทางไปราชการนะคะผู้ยืมเงินนะคะเมื่อ กลับมาถึง ค่ะก็จะต้อง ทำล้างสัญญาภายใน15วันนับแต่วันที่กลับมาถึงนะคะแล้วก็การยืมเงินนี้ที่สำคัญเลยต้องได้รับการอนุมัติเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อนุมัติการจ่ายเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะในด้านการจ่ายเงินของส่วนราชการมีอย่างไรบ้างแล้วก็มีวิธีการปฏิบัติในการจ่ายเงินโดยใช้หลักอย่างไรคะ
ค่ะ ที่เรามาพูดถึงด้านจ่ายเงินนะคะ
ค่ะ
ยุคนี้ก็เป็นยุคของอิเล็กทรอนิกส์นะคะส่วนราชการก็ได้ ระเบียบนี้กำหนดไว้ว่าวิธีการปฏิบัติเงินในการจ่ายเงินหลักเลยก็คือว่าให้ส่วนราชการจ่ายผ่านระบบ e-payment ค่ะให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงินที่เป็นข้าราชการลูกจ้างพนักงานราชการผู้รับบำนาญผู้รับ บำนาญผู้รับเบี้ยหวัดแล้วก็บุคคลภายนอกรวมทั้งการจ่ายเงินเพื่อชดใช้คืนเงินทดลองราชการนะคะเว้นแต่ว่านะคะคือให้จ่ายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าเว้นแต่ว่าจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าเป็นเช็คได้จะกระทำได้กรณีที่มีเหตุขัดข้องหรือว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนซึ่งไม่สามารถดำเนินการผ่านระบบ e-payment ได้ค่ะก็มีข้อยกเว้นให้ค่ะ
ค่ะนอกจากหลักแล้วอะค่ะการอนุมัติการจ่ายเงินให้เป็นอำนาจของบุคคลใดคะ
หลักในการจ่ายเงินนะคะอันดับแรกเลยค่ะการจ่ายเงินเราก็จะทำได้ก็ต่อเมื่อว่า
ค่ะ
เฉพาะที่มีกฎหมายระเบียบข้อบังคับคำสั่งการนะคะกำหนดไว้หรือมติคณะรัฐมนตรีอนุญาตให้จ่ายได้หรือตามที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังและผู้มีอำนาจได้อนุมัติให้จ่ายได้นะคะ
ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะด้านการเก็บรักษาเงินของส่วน
เดี๋ยวนะคะยังไม่ได้พูดถึงการอนุมัติของส่วนราชการตรงที่เป็นส่วน ราชการส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคนะคะเรามาดูกันข้ออนุมัติกันก่อนนะคะว่าการอนุมัติการจ่ายเงินให้เป็นอำนาจของบุคคลใดนะคะก็คือว่าถ้าหากว่าเป็นส่วนราชการในการบริหารส่วนกลางนะคะก็ให้เป็นอำนาจของหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมนะคะหรือก็หัวหน้าส่วน ราชการที่ระดับกรมมอบหมายให้นะคะแล้วก็ส่วนราชการในการบริหารส่วนกลางที่มีสำนักงานอยู่ในส่วนภูมิภาคหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมนะคะจะมอบหมายให้หัวหน้าสำนักงานเป็นผู้อนุมัติสำหรับหน่วยงานนั้นได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือส่วนราชการในราชการบริหารส่วนภูมิภาคนะคะให้เป็นอำนาจของหัวหน้าส่วนราชการในภูมิภาคที่มีอำนาจอนุมัติได้ค่ะอันนี้ก็คือหลักในการอนุมัตินะคะ
ค่ะ
ค่ะต่อไปนี้เราก็มาดูด้านการเก็บรักษาเงินของส่วนราชการ
ต่อไป
อันนี้เรามาฟังพี่บุตรนะคะ พี่บุตรคะด้านการเก็บรักษาเงินของส่วนราชการนะคะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะปัจจุบันเนี้ยค่ะในการเก็บรักษาเงินเราแทบจะไม่ได้จับเงินสดเลยนะคะเนื่องจากว่าเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์กันหมดแล้วอะค่ะแต่ในการเก็บรักษาเงินเราก็จะแบ่งโดยใช้สถานที่เก็บเงินนะคะถ้ามีส่วนราชการไหนที่ยังใช้เงินสดหรือเช็คที่ยังต้องใช้ทำงานดำเนินงานอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีระเบียบให้ แจ้งว่าให้ส่วนราชการเก็บรักษาเงิน ในสถานที่ ที่เป็นในสถานที่ในตัวที่เป็นเงินสดหรือเช็คนะคะที่เป็นหรือเอกสารแทนตัวเงินอื่นไว้ในตู้นิรภัยที่อยู่ที่ปลอดภัยของส่วนราชการนั้น
ค่ะ
และมีตู้นิรภัยที่มีลูกกุญแจอย่างน้อย สองสำรับ
ค่ะ
ค่ะและแต่ละสำรับและแต่ละสำรับไม่น้อยกว่า2ดอกแต่ไม่เกิน3ดอกและแต่ละดอกก็คือ ไม่ซ้ำกัน
ค่ะ
แล้วก็ให้กรรมการเก็บไว้อย่างละ1ท่าน
ค่ะ
ส่วนอีกดอกหนึ่งให้หัวหน้าให้อยู่ในดุลพินิจของหัวหน้าส่วนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้แล้ว สถานที่เก็บนะคะเราจะมีสถานที่2ที่ก็คือสำนักบริหารเงินตรากรมธนารักษ์กระทรวงการคลังสำหรับส่วนราชการในบริหารส่วนกลางนะคะแล้วก็มีส่วนราชการในราชการบริหารส่วนกลางที่มีสำนักงานอยู่ในส่วนภูมิภาคและส่วนราชการในราชการบริหารส่วนภูมิภาคให้เก็บรักษาในสถานที่ที่ปลอดภัยนะคะ
อืม แล้วกรรมการเก็บรักษาเงินล่ะคะพี่บุตร
ค่ะกรรมการที่เราแต่งตั้งนะคะเป็นกรรมการที่เป็นข้าราชการอย่างน้อย2คนนะคะแล้วก็
อืม
และเป็นกรรมการเก็บรักษาเงินของส่วนราชการนั้น กรรมการแต่ละคนก็ต้องเก็บลูกกุญแจไว้แต่ละดอกด้วยนะคะแล้วก็มีการส่งมอบลูกกุญแจระหว่างกรรมการ เพื่อเป็นการตรวจนับเงินนะคะและเอกสารแทนตัวเงินให้ถูกต้อง
ค่ะ
ตามรายงานเงินคงเหลือประจำวันนะคะแล้วก็มีการลงบันทึกลายเซ็นในรายงานคงเหลือประจำวันนั้นด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เก็บลูกกุญแจไว้ในที่ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
ส่วนมีข้อห้ามนะคะห้ามมอบลูกกุญแจให้ผู้อื่นที่ทำหน้าที่แทนกรรมการโดยเด็ดขาดนะคะตรงนี้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะก็เนาะแล้วการเก็บรักษาเงินมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะการเก็บรักษาเงินนะคะให้ส่วนราชการในราชการส่วนกลางหรือภูมิภาคนะคะจัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวันเป็นประจำทุกวันที่มีกรณีการจ่ายเงินสดหรือเช็คหรือเอกสารแทนตัวเงินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กรณีที่ไม่มีรายการรับจ่ายเงินในวันนั้น เรา หมายเหตุไว้เลยนะคะว่ารายงานเงินคงเหลือประจำวันที่มีการให้รายงานไม่จำเป็นต้องทำรายงานหรือให้หมายแต่ให้หมายเหตุไว้ในรายงานเงินคงเหลือประจำวันนะคะ
ค่ะ
ที่มีการรับจ่ายเงินของวันนั้นค่ะแล้วก็ให้รายงานเงินคงเหลือประจำวันตามแบบที่กรมบัญชีกลางนะคะกำหนดไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นให้เจ้าหน้าที่การเงินนะคะนำเงินที่จะเก็บรักษาและรายงานเงินคงเหลือประจำวันส่งมอบให้กรรมการรักษาเงินด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะให้กรรมการร่วมกันตรวจสอบตัวเงินกับรายงานเงินคงเหลือประจำวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่การเงินนำเงินและเอกสารตัวเงินเก็บไว้ในตู้นิรภัยนะคะและให้กรรมการทุกท่านเซ็นลาย ทุกคนลงลายมือชื่อในรายงานเงินคงเหลือประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ลงลายมือชื่อ ค่ะ
และหลังจากนั้น ให้รายงานเงินคงเหลือประจำวันแล้วก็ให้กรรมการเก็บรักษาเงินลงลายมือชื่อ แล้ว ให้ผู้อำนวยการกองคลังหรือเจ้าหน้าที่การเงินนะคะ
ค่ะ
เสนอหัวหน้าส่วนราชการเพื่อทราบต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้จัดทำคลิปเกี่ยวกับระเบียบ
ค่ะ
กระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินการรับเงินการ เก็บ การจ่ายเงินการเก็บรักษาเงินและการนำเงินส่งคลังพ.ศ. 2562 นะคะเราก็จะพูดถึงเนื้อหาของการเบิกเงินแล้วก็การเก็บรักษาเงินนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่ได้รับชมรับฟังคลิปของเรานะคะเราก็ฝากให้ทุกท่าน
กดไลค์กดแชร์
และกดติดตามให้กับเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เฮ้ เอาไงดีต่อ
เสร็จแล้วนี่เราซ้อมวอ8 9ต่อ จบก่อน
ว8 9 22เช้า
ใช่เราเอาก่อนเรา
เอ้ยพอยเขาว่าไงองุ่น
ไม่รู้ดิ
อ้าว
ไม่เราระเบียบ
เมื่อวานตัวเองพูดถึงพอยอยู่แล้วพี่ก็บอกว่ารอเขาจะ
เราเอาตามความเข้าใจเราก่อนวันนี้
คือเราเอาเสนอไปก่อนพอยนะ